เข้าใหม่ๆนะฮะ Nissan X-Trail นะฮะเพื่อนๆครับ ไม่น่าเชื่อนะไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่าแท้เลยนะฮะ 60,000 กิโล Nissan X-Trail Hybrid นะครับ มาแล้วนะครับนะฮะนางฟ้าตกสวรรค์นะฮะ Nissan X-Trail Hybrid ผมเคยตั้งราคาไว้ 438,000 บาท รถเพิ่งเข้ามานะ ตอนแรกจะขาย 438,000 บาท แต่วันนี้นะฮะเอาราคาเร็วๆ ไวๆ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะเพื่อนๆฮะ300,000 เท่าไหร่นะ 388,000 บาท รถปี 17 เพื่อนๆฮะ สวยมากนะฮะ 388,000 บาทกับ X-Trail ป้ายแดง1.53 ล้าน 3 ล้าน54อ่ะหมุนทางนี้เลยฮะ หมุนทางนี้ดีกว่าล้าน54ป้ายแดง ป้ายแดงล้าน54นะ วันนี้เหลือเพียงแค่ 388,000 บาท ราคาสุดท้ายเลยไม่ลดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโล เลขไมล์60,000 กิโลเพื่อนๆฮะนะครับ ใครสนใจมาเอาไปเลยนะครับเพื่อนๆฮะ เลขไมล์60,000 กิโลนะครับ กับ Nissan X-Trail Hybrid เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ X-Trail Hybrid นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ X-Trail Hybrid กุญแจครบ เอกสารครบ คู่มือครบ กุญแจสำรอง 2 ชุดเลยนะครับ เพื่อนๆฮะสวยมากเลยนะครับนะฮะกุญแจสำรองครบ เอกสารครบ คู่มือครบเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะ นี่ควบคุมด้วยรีโมทด้วยไฟฟ้าเลยนะครับเพื่อนๆเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับกับ X-Trail Hybrid ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์มันน้อยมากนะฮะ 60,000 กิโลแท้ๆเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะสภาพดีนะครับ นะฮะ นะเป็นรถที่สภาพดีมากเลขไมล์น้อยมากนะฮะหายากนะไม่ได้เลขไมล์60,000 กิโลแท้ๆรับประกันเลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ เลขไมล์แท้รถสวยรถไม่เคยชนเลยนะครับ นะสนใจรีบมาติดต่อเราเลยนะครับเพื่อนๆครับ Nissan X-Trail Hybrid นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ดีเลยนะครับ X-Trail Hybrid นะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้าง 60,000 กิโลไปดูภายในว่าสวยแค่สวยไหมภายในสวยมาก เพื่อนๆ ภายในสวยมากนะฮะ ย้ำนะยังไม่ติดจองเมื่อเช้าจะจองมาแล้วเมื่อเช้าจองมาแล้วแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับก็เลยคืนเงินจองลูกค้าไปแล้วนะฮะเปิดรับจองใหม่แล้วนะฮะ Nissan X-Trail Hybrid 388,000 บาทเองนะกับเลขไมล์60,000 กิโลเอง เลขไมล์60,000 กิโลแท้ๆนะเพื่อนๆครับ 60,000 กิโลแท้ๆนะรถสวยมากนะครับ ให้น้องเปิดฝากระโปรงหน่อยดิ 60,000 กิโลแท้ๆนะรถสวยมากนะครับ ภายในสวยภายนอกสวยไม่ต้องกังวลเลยนะฮะไม่มีโดนดอกโดนย้อมแมวแน่นอนนะครับ รับประกันราคาซื้อคืน 100% เลยนะครับรถสวยมากนะฮะ เลขไมล์ 60,000 กิโล 60,000 กิโลนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างเลยนะครับภายในสวยจัดนะฮะเพื่อนๆฮะ ไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลหายากมากครับไมล์ 60,000 กิโลเพื่อนๆไม่ต้องไปหาที่ไหนและประหยัดน้ำมันมากเลยนะฮะ ป้ายแดง1,540,000 1,540,000นะฮะแต่วันนี้เราลดท่านเหลือเพียงแค่ 438,000 ไม่ขายผมลดให้ 50,000 เลยเหลือเพียงแค่ 388,000 บาทนะฮะถูกมากๆเลยเพื่อนๆฮะ ถูกมากๆเลยนะครับกับเจ้า NISSAN X-TRAIL Hybrid เลขไมล์ 60,000 กิโล ให้ลูกหลอกไปยัง เข้าไปแล้วเหรอ
ลูกค้าพี่เจ
แล้วเข้าไปล่ะไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ X-Trail Hybrid นะฮะให้ช่วยเอา คันนี้อันนี้ไปไหนอ่ะจะไปไหน
จะไปตรวจรถแต่ผมไม่ปล่อย
เหรอฮะ โอเคครับตรวจรถอะไรวะ
ผู้ใจให้ช่วย
Hyundai H1 คันไหนเอ่ย
ปี14ไม้60,000
อ๋อ
ช่วย
โอเคครับ
ค่าจอง
มาดูด้านในกันดีกว่านะห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นส่วนที่สำคัญเลยนะฮะให้ท่านดูห้องเครื่องเลยนะครับว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอามาดูเลยฮะห้องเครื่องสวยมากเพื่อนๆดูเด็นะเพื่อนๆดูเด็นะฮะ ห้องเครื่องสวยมากเลยนะครับ สภาพดีเกรด A นะฮะไม่มีชน นะครับเพื่อนๆ
ทวีศักดิ์สวัสดีครับ
ใครนะครับ
ทวีศักดิ์ครับผม
พี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับพี่ทวีศักดิ์ครับมีใคร
พี่เยซูสวัสดีครับ
พี่เยซุสสวัสดีครับพี่เยซุสครับสวัสดีครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะฮะมาตอกย้ำอีกทีหนึ่งเมื่อวานตอนเย็นจองไปแล้วแต่ติดแบ็คลิสต์นะฮะหรือคืนเงินจองลูกค้าไปแล้วนะครับแต่เปิดรับจองใหม่แล้วฮะกับเจ้า NISSAN X-TRAIL Hybrid นะครับ ผมหวังว่าคงไม่นานแน่ๆนะครับเพราะว่ามันสวยมากเพื่อนๆนะฮะครับ และกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบและกุญแจสำรองมี2ดอกนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยคันนี้โอนที่ขนส่งหมอชิดนะครับเพื่อนๆครับ นะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับนะฮะเพื่อนๆฮะนะมีใบรับประกันราคาซื้อคืนหากพบว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากตัวทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังรับประกันราคาซื้อคืนเลยนะครับเล่มจริงเอกสารจริงโอนที่หมอชิดนะซื้อเงินสดไม่เสียแวต 7% นะครับเนี่ยบุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบเลยเพื่อนๆมาดูได้เลยกุญแจสำรองอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆฮะนี่กุญแจสำรองนะอยู่ครบหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับนะกุญแจครบ2ดอกนะครับนะใครอยากได้มาเอาไปเลยฮะกับเจ้า NISSAN X-TRAIL Hybrid ปี 2017 ป้ายแดง1,540,000วันนี้เหลือเพียงแค่นะครับเหลือเพียงแค่ 388,000 บาท ซื้อสดไม่เสีย VAT 7%นะครับนะฮะผ่อนเดือนเท่าไหร่นะ ประมาณได้ไหม
7,000
6,000 ไปปลายๆนะ 6,000 ไปปลายๆนะครับนะฝากไว้ด้วยเอามาคันนี้ต่อเพื่อนๆฮะมาคันนี้เลย ผมมีรถเข้าใหม่คันหนึ่งเพื่อนๆอยู่ข้างด้านในนะฮะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะฮะอยู่ด้านในโอ้โหนะครับ อยู่ด้านในครับเพื่อนๆฮะนะครับ เป็น Captiva นะฮะเป็น Captiva เพื่อนๆฮะเป็น Captiva นะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ เป็น Captiva นี่เตรียมจะปล่อยลูกค้าอีกแล้วอีกลายหนึ่งเนี่ยฮะเพื่อนๆนี่เตรียมจะปล่อยลูกค้าแล้วนะฮะอีกคันหนึ่งนะฮะอีกคันหนึ่งนัดคันนี้ไปทำอะไรเอ่ย
จอดรอปล่อยครับผม
อ๋อนี่เตรียมรอปล่อยแล้ว
ใช่เตรียมรอปล่อยแล้วครับผม
นะฮะเติมให้ทั้ง300
ได้ครับผมเรียบร้อย
เตรียมรอปล่อยแล้วออกเมื่อไหร่ฮะ
พรุ่งนี้เช้าครับผม
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
9 โมงครับผม
ซื้อสดซื้อผ่อนเนี่ย
ซื้อสดเลยฮะ
ซื้อสดเลยไม่60,000 กิโลไปอีกแล้วอีกคันหนึ่งฮะปล่อยกันรัวๆเลยพรุ่งนี้ปล่อยนะฮะอีกคันหนึ่งนะฮะปล่อยกันรัวๆเลย
60,000 กิโล
Hyundai H1 ปี14ไม่60,000โลครับเพื่อนๆครับนะสวยๆเลยนะครับนะไปดูคันนี้ต่อนะฮะรถเพิ่งเข้าใหม่ ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆฮะนะครับ เดี๋ยวขายให้ถูกๆนะฮะครับแล้วรถแต่งมาสวยมากเลยเพื่อนๆฮะรถแต่งมาสวยมากเลยนะครับโชว์รูมเราจะด้านในลึกมากเลยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็นะฮะมาอยู่ด้านในกันนะฮะเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะจอดสปาอยู่ จะรีวิวตั้งแต่เมื่อวานและเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับนะเลยให้ทีมงานสปาอยู่นะครับเพื่อนๆครับสปาอยู่นะฮะนะครับ นี่นะราคารถคันนี้สวยมากเลยฮะเพื่อนๆฮะสวยมากจริงๆ และราคาไม่แพงนะฮะกับเจ้าCaptiva Chevrolet Captiva ลุงเสร็จยังนะ Captiva เอากุญแจอยู่ไหนกุญแจเดี๋ยวจะปิดแล้วเอากุญแจเลย นี่ Chevrolet Captiva เครื่องยนต์ดีเซลเพื่อนๆฮะนะฮะใครหาอยู่มาจัดเลยนี่สปาจะใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆฮะนะครับ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่100,000 กิโลแท้ๆเพื่อนๆนะฮะสวยมากมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรุ่นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ CDI ดีเซลไม่จุกจิกแน่นอนนะฮะเพื่อนๆฮะลุงเอานี่ออกก่อน ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ เอาออกด้วยนะเอาออกเดี๋ยวจะถอยรถออกมาครับเพื่อนๆฮะ เครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวผมถอยให้ดูเพื่อนๆฮะสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆฮะ เดี๋ยวผมถอยให้ดูเพื่อนๆถอยให้ดูนะรถแต่งสวยมากเจ้าของ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะฮะ นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะเพื่อนๆฮะเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปก็โชคดีอะ รถโคตรสวยเลยฮะ เลขไมล์110,000 กิโลเองนะครับ ใหม่มากนะฮะเพื่อนๆฮะ น่าใช้มากครับ เพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันว่าสวยไหมเดี๋ยวถ่ายให้ท่านดู ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังโชว์รูมของเรานะฮะเพื่อนฮะ นี่เพื่อนๆดูดินะฮะ สวยมากแบบเจ้าของเดิมแต่งสวยมากเลยเพื่อนๆฮะนะครับ ใช้ชุดแต่งแคปติว่ามี สติ๊กเกอร์นะครับแรปอยู่ตรงกลางแต่งสวยมากเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะไฟหน้านะฮะโอ้โหสวยมากเลยนะเพื่อนฮะหมุนรอบนึงเลย ได้ล้อแม็กยางใหม่เลยมิชลินเลยนะฮะไอ้หมุนต้องกว้างเด็ถ่ายแบบให้เห็นตัวรถน่ะ ให้เห็นตัวรถไกลๆอ่ะเห็นตัวรถไกล สวยมากเพื่อนๆฮะนะครับ ถ่ายแบบให้เห็นตัวรถไกลๆเลย สวยมากครับเพื่อนๆฮะนะครับ รถ ปี 2013 นะคันนี้นะฮะ กับเจ้าแคปติว่าหมุนหนึ่งรอบเลยกับเจ้าแคปติว่าเครื่องยนต์ดีเซล สวยจริงๆเครื่องยนต์ดีเซลสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ นะครับ แล้วเลขไมล์ 110,000 กิโลแท้ๆเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง มือเดียวป้ายแดงออกห้างสวยเลยนะเพิ่งสปาภายในเสร็จเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงฮะ เอาดูข้างในก่อนแล้วกันดูภายในก่อนดูภายในก่อนภายในโคตรสวยเลยเพื่อนฮะดูเด็เพื่อนดูภายในเด็ ถ่ายเลขไมล์ด้วยภายในด้วยนะฮะ ย้ำนะเครื่องยนต์ดีเซลนะเพื่อนๆฮะ คันนี้ขายไม่แพงไม่ถึง 200,000 เอาบอกให้เลย ไม่ถึง 200,000 นะฮะให้เปิดฝาโปรงหน่อยเด็ ไม่ถึง 200,000 นะฮะ 188,000 บาทพอใครอยากได้มาเอาไปเลย 188,000 บาทพอนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลได้มาถูกขายถูกสภาพโคตรดีล้อแม็กก็สวยชุดแต่งเพียบนะฮะ 188,000 สวยมากๆเพื่อนๆฮะ นะครับซื้อไปเลยฮะเพื่อนๆเครื่องดีนะฮะเพื่อนๆฮะ 188,000นะฮะสวยจริงเพื่อนฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลย 188,000 บาทนะครับลุงละ เช็ดเลยก็ได้เดินเช็ดเลยเช็ดเลยก็ได้เช็ดหน่อยภายนอกเก็บอีกรอบนึง นะสวยมากใส่เลขไมล์ด้วยฮะ110,000 กิโลแท้ๆนะเป็นย้ำในรถมือเดียวเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ รุ่น LSX ขับเคลื่อน2ล้อไม่ใช่4ล้อนะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะครับเกียร์ออโต้นะครับรถสวยกิ๊บเลยนะฮะ ไมล์น้อยไมล์น้อยที่สุดแล้วฮะไมล์แท้แน่นอนซื้อจากมือเจ้าของเลย110,000 กิโลแท้ๆเลยนะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวนะไม่ขายเงินผ่อนนะฮะภายในสวยมากเบาะเบอร์ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่สวยจริงไม่ดีจริงไม่เอามาขายเพื่อนๆฮะนะครับเพราะว่ารถปีลึกแล้ว คันนี้ตั้งใจซื้อลูกค้าเลยนะฮะอยู่ได้ยางแม็กก็คุ้มแล้วเพื่อนๆโคตรสวยเลยยางแม็ก ของมิชลินเลยเจ้าของมีตังค์มากเลยฮะ เจ้าของอยู่บ้านอยู่ข้างๆเดอะมอลล์บางแคนะฮะเพื่อนๆฮะ อยู่ข้างเดอะมอลล์บางแคเลยเพื่อนๆฮะ สวยมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสวยมากเลย
คุณชายน้อยผ่อนอย่างไร
ไม่คันนี้ไม่ได้ผ่อนให้ฮะต้องซื้อสดอย่างเดียวครับซื้อสดอย่างเดียวนะครับนะซื้อสดอย่างเดียวครับ ดูพอห้องเครื่องเนี่ยเพิ่งล้างเสร็จเนี่ยคุณลุงก็ล้างให้เสร็จเลย สวยมากเพื่อนๆฮะ นะฮะ สวยจริงๆเพื่อนๆฮะ ใหม่สุดๆไปเลยฮะกับเจ้า แคปติว่าเครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบดีเซลนะครับ ป้ายแดงคันนี้สมัยก่อน1.3 ล้าน 1.4 ล้านเลยนะฮะสมัยก่อนขายกันนะวันนี้ นะฮะ ไม่น่าเชื่อผมตั้งราคาแบบเอาเร็วๆเลยนะไม่ลดแล้วนะฮะ188,000 บาท รถโคตรสวยเลยนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ รถรูกลมแบนเรียบเลยนะครับนะฮะรอย mark ต่างๆรอย arc ต่างๆอยู่ครบถ้วนน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะ นะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาสวยซุ้มหัวโช้คด้านในเนี่ยซุ้มหัวโช้คด้านในสวย ด้านซ้ายก็สวยเห็นไหม ด้านขวาก็สวยนะฮะโอ้โหสวยมากนะฮะ ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายขวาสวยหมดโอ้โห หมดจดเลยเพื่อนใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะฮะนี่โช้คฝากระโปรงก็ยังเด้งดีดึงดังอยู่เลยเพื่อนๆนะครับนะฮะดูสวยมากๆไฟทุกดวงใช้ได้หมดนะฮะผมขายคันนี้นะฮะบอกให้เพื่อนๆมาเอาไปเลยนะฮะขาย รับประกันให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์เลขไมล์แท้ๆ110,000 กิโลไปเอาจากมือลูกค้ามาเลยนะฮะเพื่อนๆครับ รถสวยใหม่จริงๆรถย้ำนะรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะแล้วภายในสวยอ่ะหมุนอีกหนึ่งหมุนดูอีกหนึ่งรอบไกลๆแล้วก็ปิดคลิปแล้วให้เห็นทั้งตัวเลยนะฮะให้เห็นทั้งตัวเลย นะเราลากันตรงนี้ไปนะฮะกับ เชฟโรเลต นะครับแคปติว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 เครื่องยนต์ 2,000 2.0 นะครับสวยมากน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆนะครับเพื่อนๆฮะเอาตรงนี้หน่อยภายในยังไม่ถ่ายเลยด้านหลังเป็นรถ7ที่นั่งนะฮะคุ้มค่าเบาราคาไม่ต้องกังวลเลยนะฮะรถสวยจริงนะฮะเพื่อนๆครับ นะเราขายราคานี้พิเศษแล้วเพื่อนๆมาดูขายตามสภาพนี้เลยแต่ว่าสวยมากแล้วกันนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะฮะ 188,000 ราคาสุดท้ายไม่ให้ต่อเลยนะฮะเพื่อนๆฮะราคานี้โคตรถูกเลย นะครับมาไม่สวยไม่ถูกให้ด่าเลยเพื่อนๆฮะรับประกันไม่มีชนหนักรับประกันให้เลยนะครับนะ เรากำไรแทบจะไม่เหลือเลยแต่ว่าให้เพื่อนๆไปเลยเห็นรถมันสวยรถมันดีรถมันเจ๋งอ่ะนะฮะ ที่สำคัญถ้าเป็นเบนซินไม่น่าใช้ดีเซลน่าใช้กว่า อึดถึกทนแข็งแรงทนทานใช้งานหนักแล้วก็เกาะถนนเป็นเยี่ยมเลยนะครับจ่าย188,000 บาทได้เครื่องยนต์ก็แสนกว่าบาทแล้วเพื่อนฮะแค่เครื่องอย่างเดียวก็แสนหนึ่งแล้วเพื่อนๆฮะนะครับนะอ่ะไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ สวยมากน่าใช้มากหล่อมากนะครับกับ นะฮะ แคปติว่านะครับดีเซลอ่ะเดี๋ยวผมขับไปเลยก็ได้ลุงไปเดี๋ยวผมขับไปข้างหน้าให้ผมขับไปข้างหน้าเลย เดินถอยหลังกันไปเรื่อยๆเลยก็ได้ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ โอ้โหใช้ได้ ขับดีนะเพื่อนๆนะไม่ได้ว่าขี้เหร่เลยเพื่อนๆฮะไม่ขี้เหร่เลยเพื่อนๆฮะ ไม่ขี้เหร่เลยฮะเพื่อนๆฮะ ไม่ขี้เหร่เลยฮะนะครับ หล่อจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ โอ้โห เครื่องโคตรดีขับโคตรดีเลยเพื่อนๆฮะ นะขับดีจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับมาดูได้เลยครับนะฮะ ใครสนใจนะฮะมาจับประจองเป็นเจ้าของเลย มาจับประจองเป็นเจ้าของเลย นะครับเพื่อนๆนะฮะ นะมาลองขับได้นะฮะรถขับดีจริงๆครับเพื่อนๆฮะ แคปติว่า เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 LSX ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ หล่อๆแบบนี้นะฮะขับดีจริงๆเพื่อนๆฮะไม่ต้องกังวลเลยว่าโดนหลอกนะฮะ ไม่ใครไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆรถดีๆอย่างนี้ไม่มีบ่อยๆนะฮะกับเจ้า Chevrolet Captiva 188,000 ราคาสุดท้ายเลยไม่ลดแล้วนะครับนะฮะราคาตามนี้เลยนะครับ ตอนแรกจะตั้ง218 218ไม่ตั้งฮะเครื่องยนต์ดีเซลเอาแม่งเร็วๆเนี่ยฮะเพื่อนๆฮะ218,000ไม่ขายนะฮะขาย 188,000 บาทดูดอกยางเด็โอ้โหดูเด็เฮ้ย ดูดอกยางดูคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยโคตรสวยเลยเพื่อนนะได้ยางมิชลินด้วยนะฮะเจ้าของเดิมมือเดียวเลยนะย้ำนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะ นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงยางปี24เลย ยางปี24เลยเพื่อนๆแม็กโคตรสวยเลยยางปี24นะเพื่อนๆนะ
หนุ่มนา
แม็กสวยมาก
หนุ่มนาอุบลร้านอยู่
ตรงข้าม central salaya ครับตรงข้ามเซ็นทรัลนี่ดอกยางไถ่ดอกยางหน่อย โคตรสวยเลยดอกยางเต็มเปี้ยเลยเพื่อนนะฮะสวยมากนะครับ ยางปี24แล้วแม็กลายแบบลายใยแมงมุมเพื่อนๆฮะลายใยแมงมุมนะลายสไปเดอร์แมนหล่อมากๆนะครับนะฮะไม่รู้จะหล่อไปไหนแล้วชุดแต่งมันเนี่ยได้สติ๊กเกอร์ได้นะชุดแต่งแคปติว่าได้กาบเกิบได้โอ้โห หล่อนี่มีคาลิปเปอร์เบรกสีเหลืองเลยเหมือน Lamborghini เลยฮะเพื่อนฮะ ได้คาลิปเปอร์เบรก สีเหลือง Lamborghini ด้วยเพื่อนฮะโอ้โหเพื่อนโคตรหล่อเลยนะฮะ มาเอาไปนะเพื่อนๆนะอย่าช้าเด้อนะฮะอย่าช้านะครับ สวยจริงนะฮะมันหล่อนะฮะมันหล่อมันเท่ภายในก็ดูดีมากเลยนะครับ นะฮะภายในดูดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับนะฮะ นะฮะภายในดูดีมากๆเลยให้เปิดภายในส่องภายในให้ดูอีกที ส่องภายในดูอีกทีหนึ่งภายในสวยภายในใหม่ด้วยนะฮะคันนี้สวยหมดจดทั้งภายนอกและภายในนะครับเพื่อนๆครับหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ ใครงบน้อยหอยน้อยแสนกว่าบาท 188,000 บาทราคานี้ผมไม่ลดแล้วนะฮะนะครับ ได้รถคันนี้ไปใช้โคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะนะครับ สวย ฟางถ่ายด้านหลังด้วย แต่ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเป็นรถ7ที่นั่งนะ เพื่อนๆ7ที่นั่งนะ ครับมันลงมาขนาดนี้เพื่อนเป็นเจ้าของได้ฮะอย่าคิดมากฮะ แม่งโคตรคุ้มเลยอ่ะเพื่อนๆฮะ โคตรคุ้มเลยนะครับ7ที่นั่ง นะครับ LSX นะ LSX ใหญ่โตมโหฬารนี่ที่นั่งหลังครบหมดเลยเพื่อนๆฮะนะครับนะ เอา พอแล้วล่ะฮะเพื่อนๆนะฮะหอมปากหอมคอกันเต็มที่แล้วนะฮะเพื่อนฮะให้เพื่อนๆดูให้เต็มตาเลยเพื่อนฮะ สวยมากนะ ฮะ สวยและถูกและดีด้วยนะครับนั่นเป็นรถย้ำนะรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่แท้ๆ110,000 กิโล กับเจ้าแคปติว่าคันนี้นะฮะนะครับใครสนใจ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 2.0 เครื่องยนต์ 2,000 ดีเซล LSX นะครับนะวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วฮะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามเราเราขายดีมากๆเลยนะครับที่ติดตามเราขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจ ที่เชื่อใจกันจริงๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะตะกี้ คันนี้ก็มีเจ้าของแล้วอ่ะโทษทีมาอีกนิดนึงก็ได้นะฮะ ไหนๆเดินละ คันนี้ก็มีเจ้าของแล้ว รถเนต้านี่ก็ขายอยู่นะขายอยู่นะครับเพื่อนๆ 20,000 โลไฟฟ้าล้วนๆคุ้มประหยัด เท่ดูดีนะสไตล์นะฮะคนรุ่นใหม่นะฮะนะครับเนต้านะเหลือ 197,000 บาทพอโคตรถูกเลย 20,000 โลรถคุณหมอ รถปี 23 ใช้ประหยัดมากเลย 197,000 โลเพื่อนๆฮะไอ้ 197,000 บาทพอ 20,000 โลนะฮะประหยัดมากนะฮะน่าใช้มากนะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะเพื่อนๆนะ คันนี้ติดจองแล้วนะฮะต้องขอบคุณ FC นะฮะ FC จาก จันทบุรีนะครับนะฮะพี่ชวันนะพี่ชวันนะฮะเพื่อนๆครับ FC จากกาญจนบุรีพี่ชวันนะฮะซื้อรถจองมา 50,000 ไม่เห็นรถเลย จองมา 50,000 ไม่เห็นรถเลยนะฮะนะครับ 1.5e คันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเลขไมล์ 80,000 กิโลแท้ๆ FC จันทบุรีเมื่อวานก็จันทบุรีนะครับ ฮุนไดแกรนด์สตาร์เล็กสีขาวซื้อเงินสดไปเลยคันนี้ก็ Vios ซื้อเงินสดอีกแล้วนะที่เราขายเงินสดเยอะจริงๆนะครับลูกค้าจันทบุรีนี่ก็รวยๆนะฮะเก็บเงินเก่งกันเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับดูหน่อย ถ่ายให้ดูหน่อยไปเรียบร้อยแล้วจริงๆฮะคันนี้เดี๋ยวคืนนี้1 ทุ่มตรงออกเดินทางนะครับ ไปส่งพี่ชวันที่ ตัวเมืองจันทบุรีนะฮะทีมงานผมรับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งถึงตัวเมืองถึงนู่น6 โมงเช้าถึง7 โมงไปสบายๆนะครับ นะไปสบายๆ6 โมงเช้าถึง7 โมงนะครับรอรับด้วยนะพี่ชวันนะครับรอรับเราด้วยนะครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับกราบขอบคุณจริงๆนะฮะ FC จันทบุรีพี่ชวันด้วย ซื้อรถแบบไม่ดูรถเลยไม่เห็นรถเลยมั่นใจในแบรนด์ของผม ชวลิตรถบ้านคุณชวลิตโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่บนพื้นที่กว่า5 ไร่ตรงข้าม central salaya นะครับ เรามีรถให้เลือกกว่า200 คันนะครับสโลแกนเราคืออะไรเพื่อนๆจำได้หรือยังนะฮะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับผมได้เลย ด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายมากว่า 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ360 องศาเลยกับโชว์รูมของเรารถบ้านคุณชวลิตอยู่ตรงข้าม central salaya นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ปิดท้ายกันด้วยคันนี้แล้วกันนะฮะกับเจ้า รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่อยากนำเสนอเลยนะฮะ Toyota Sienna Toyota Sienna ปี 2018 เลขไมล์โคตรน้อยเลย 80,000 เท่าไหร่นะ เลขใน 40,000 กิโล 40,000 กิโลจริงๆเลขไมล์ 40,000 กิโลจริงๆนะฮะได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับ โคตรสวยเลยนะฮะเพื่อนๆฮะนะ 40,000 กิโล Toyota Sienna ตัวท็อป บางคนบอก 1.5 V หรือ G ตัวนี้ G นะไอตัวนี้ตัว V ตัวท็อปเลยนะฮะนะครับตัวท็อปนะจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับแล้วก็มีประตูบานสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งแล้วก็มีไฟด้านหลังไฟท้ายจะเป็นไฟสีแดงนะฮะนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีจอให้เป็นเบาะหนังให้นะฮะถ้าเป็นตัวไม่ท็อปจะเป็นเบาะผ้าให้ตัวนี้ได้ตัวท็อปป้ายแดงเกือบ 900,000 วันนี้ ถล่มทลายเลยเพื่อนๆฮะผมทำราคา395เองเพื่อนนะโคตรถูกเลยนะเพื่อนๆเอาไปใช้กันนะฮะ 40,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวย นะแต่1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลล่ารถสวยกับ นี่ Toyota Sienna 40,000 กิโลนะครับ ตัว V นะฮะสวยมากนะฮะเพื่อนๆฮะใครสนใจเป็นเจ้าของเรียนเชิญเลยเพื่อนๆครับเรียนเชิญเลยนะฮะผ่อนเดือนนึงก็ประมาณสัก6ปลายๆนะ ได้ไหมฟาง ผ่อนเดือนได้7 ปี ประมาณ 6,000 6,000 ปลายๆนะฮะเพื่อนๆครับ 6,000 ปลายๆนะเพื่อนนะมาเอากันไปนะเพื่อนนะครับนะวันนี้เพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องบ่อยๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะใครเดินทางกลับบ้านเนี่ยน้ำท่วมข้างในกรุงเทพหรือเปล่าไม่รู้เห็นอุดมสุขน้ำท่วมเยอะนะต้องระวังดีๆนะครับนะเพื่อนๆครับนะฮะฝนตกฟ้าร้องพกร่มติดตัวไว้ด้วยนะครับนะฮะใส่แมสกันก็ดีถ้าเข้าที่ชุมชนต่างๆแออัดนะอยู่ห้องแอร์ก็ใส่แมสก็ดีทั้งช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่อะไรก็เยอะนะครับนะด้วยความรักและเป็นห่วงจากผมเองนะด้วยความรักและห่วงใยจากผมชวลิตวุฒิธนานันท์นะครับอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับเพื่อนๆครับนะรักและเคารพทุกคนนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ